การทำการบ้านในวันไข่ตกคือการเพิ่มโอกาสอย่าเข้าใจผิด ไม่ใช่ทำการบ้านในวันไข่ตกนะ ต้องทำก่อน แล้วเราควรจะทำการบ้านตอนไหนคะครูก้อย หลังจากที่เราเจอยิ้มนิ่งกับชุดเคลียร์บลูแล้ว ทำทันทีที่เจอเลย ถ้าสามีอยู่ปุ๊บก็คือทำเลย ชวนเข้าห้องมืดเลย ทั้งๆที่มันเป็นตอนเที่ยงก็แล้วแต่ ก็ต้องทำเลย เอาครูก้อย แล้วครูก้อยบอกว่าไข่มันจะตกภายใน สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วเรามาทำก่อนวันไข่ตกอย่างเงี้ย ไม่เสียโอกาสเหรอคะ การทำการบ้านในวันไข่ตกคือการเพิ่มโอกาส อย่าเข้าใจผิด ไม่ใช่ทำการบ้านในวันไข่ตกนะ ต้องทำก่อน การเจอหน้ายิ้มนิ่งคือการเจอ แอล เอช ไม่ได้หมายถึงว่าไข่ตกเลยนะ คือมันกำลังพีค แล้วมันกำลังทำให้ถุงไข่อะแตก แต่ไข่มันยังไม่ตก ไข่มันอาจจะตกหลังจากนี้ประมาณ สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แต่เราทำก่อนเพื่ออะไร เพื่อให้สเปิร์มมันไปดักรอ สเปิร์มเนี่ยเวลามันเข้าไปแล้วในช่องคลอดเนี่ยมันผ่านเข้าไปรอเนี่ยบริเวณท่อนำไข่ ซึ่งเป็นบริเวณที่ไข่มันตกลงมาเนี่ย สเปิร์มมันรออยู่ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงแม่หรือบางคนที่สเปิร์มแข็งแรงมากรออยู่ได้ สาม วัน เพราะฉะนั้นเราทำทันทีเพื่อให้สเปิร์มมันไปนั่งรอ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ไข่มันตกตุ๊บ สเปิร์มมันรออยู่แล้ว มันได้เจาะไข่สดค่ะ ซึ่งเมื่อมันเจาะไข่สดแล้วถ้าไข่ใบนั้นสด แล้วมีคุณภาพสมบูรณ์ แล้วมีโครโมโซมในเซลล์ไข่ปกติ มันจะมีโอกาสปฏิสนธิสูงกว่าเจาะไข่ที่ฝ่อแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามาทำหลัง เช่น เราไข่ตกแล้ว แล้วเรามาทำการบ้านหลัง ซึ่งตามทฤษฎีเขาบอกว่าไข่ตกแล้วเนี่ย ไข่ก็ยังรออยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ คือมีอายุรออยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วค่อยๆสลายตัวไป ให้เรานึกถึงมะม่วงที่มันแก่เต็มที่ พอมันตกลงมาจากต้นไม้ปุ๊บ ถ้ามดแดงได้กินทันที โอ้ยมันสด มันอร่อยแต่ถ้ามดแดงไม่ได้กินทันที รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็ยังกินได้ แต่มะม่วงนั้นมันก็ค่อยๆเป็นไงคะ เริ่มฝ่อ เริ่มเน่า เพราะฉะนั้นไข่ที่เริ่มฝ่อ เริ่มเน่า ที่เหมือนมะม่วงที่ตกมานานแล้วเป็นหนึ่งวันนะ มันก็มักจะไม่ติด เพราะฉะนั้นการทำการบ้านคือการทำก่อนวันไข่ตก สเปิร์มรอได้ ไข่ตกตุ๊บเจอไข่สดปฏิสนธิเลย เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้ในการคาดการณ์วันไข่ตกและทำการบ้านให้ตรงวัน แต่อย่างไรก็ตามติดหรือไม่ติดนั้นอยู่ที่คุณภาพไข่และอยู่ที่คุณภาพสเปิร์ม ดังนั้นเราต้องบำรุงไข่บำรุงสเปิร์มล่วงหน้าก่อนที่จะปล่อยตั้งครรภ์อย่างน้อย สาม เดือน เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จ